ครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ จะเป็นตอนที่ สี่สิบห้าจุดสอง ผมจะสอนวิธีการดึงรูปภาพที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์มาแสดงบน ListView ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ส่วน requirement ที่คุณอยากได้เพื่อเราเลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยประเมินราคาให้ครับ ครับ เรามี training ด้วยทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือให้เราไป onsite ที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ หัวข้อเลือกได้ครับ อยากเรียนหัวข้อไหนจัดมาเลยครับ เดี๋ยวเราทำการส่งราคาให้ เช่นเดียวกันครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยนะครับ สอนครับ สอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ โดยการใช้ที่บนหน้าจอผ่าน AnyDesk ออนไลน์คอร์สของเราเป็นคอร์สพิเศษครับ จะไม่เรียนแบบเยอะๆ จะเรียนแค่ตัวต่อตัว หรือตัวต่อทีมของคุณเท่านั้น Requirement ครับ หรือหัวข้อครับ เลือกได้เลยครับ อยากเรียนตัวไหน หรือเอาโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่เนี่ย มาเรียนกับเราก็ได้ครับ เรียนสองวันครับ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น ครับ มาถึงซีรีส์นะครับ สอนเขียนแอปสั่งของออนไลน์นะครับ เริ่มจากศูนย์จน Public Play Store ได้นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ จะเป็นตอนที่ สี่สิบห้าจุดสอง ผมจะสอนวิธีการดึงรูปภาพที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์มาแสดงบน ListView ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเราได้ทำการเอาตัวอักษรมาโชว์เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ในโจทย์ของเราบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวอักษรนะ มันมีรูปภาพด้วยนะครับ โดยรูปภาพเนี่ยมีทั้งหมดสี่ภาพ มันต้องการจะเอารูปภาพแค่ array หนึ่งมาโชว์ครับ นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะเล่นอย่างนี้ วิธีการคือในโจทย์บอกว่ารูปภาพเนี่ยจะอยู่ใต้ชื่อของอักษร ชื่อของตัว Product มาสเตอร์ก็จะมาไปที่โค้ดครับ ไปเลยนะครับ มาสเตอร์ก็จะมาตรงนี้ row ครับ วัตถุเดินจากซ้ายขวา ข้างหน้านี่คือนี่ไง show product นั่นหมายความว่าตรงนี้เป็นตัววัตถุเดินตัวจากบนลงล่าง เอา cursor วางอยู่ที่สิ่งนี้ show title เห็นไหมครับ มาสเตอร์จะล้อมตัวนี้ด้วยคอลัมน์ เอาคอลัมน์ไปล้อมมัน เห็นครับ พอคอลัมน์ไปล้อมปุ๊บ ทีนี้มันต้องทำการใส่ตัว นี่คือไม่ให้มันร่วมมันนะครับ ตัวที่สองครับ ฉันจะใส่เป็นตัว image image network ครับ image image dot network ตัวนี้มันต้องการตำแหน่ง ยู อาร์ แอล ของผ่านครับ แต่บนฐานข้อมูลของเราเนี่ย ดูนี่ ฐานข้อมูลเนี่ยเราเก็บผ่านในรูปแบบของนะครับ ตัวนี้มันเป็น array ครับ ตัวนี้มันเป็น array มันต้องการแค่ array ตำแหน่งที่หนึ่ง เราไม่ได้จะดึง array มาได้ยังไงล่ะ ดูวิธีการนะครับเราต้องทำอย่างนี้ ดูนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ โอเค นะครับ มาทำการใส่ค่า โค้ดคอยไว้ก่อนแบบนี้ ใจเย็นๆนะครับ มาเริ่มการสร้าง method ขึ้นมาหนึ่งตัวอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้ เป็น method ที่ทำการ return ค่ากลับเป็น stri string ตัวอักษร มันต้องตั้งชื่อว่า create ยู อาร์ แอล แล้วกัน C R E A T E create ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล วงเล็บเปิดครับ แล้วก็ใส่ปีกาไปแบบนี้ เมื่อไรก็ตามถ้า method ที่ชื่อว่า create ยู อาร์ แอล ทำงานจะ return ค่ากลับ ฉันต้องทำการใส่ argument นะครับ โดยการ stri string ฉันตั้งชื่อว่าเราไปครับ ตั้งชื่อว่า string ก็ได้แบบนี้ เมื่อไรก็ตามถ้าสิ่งที่ทำงานครับ ดูนะครับ master จะทำการครับ enter ลงมา ดูนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค นะครับ ฉันจะ retu return ค่ากลับ ขอใส่เป็นว่างๆก่อนแบบนี้ อย่าเพิ่งนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้ครับ image network ครับ เมื่อไหร่ก็ตาม image network ทำงานเนี่ย master จะให้มันทำการนะครับ C R C R E A T E create ยู อาร์ แอล แล้วก็ทำการส่งอะไรครับ มันจะส่งค่าของตัว อย่าเพิ่งนะครับ P R O product model array ตำแหน่ง index array ตำแหน่งที่ eight dot เลยครับ dot อือฮึน่าจะเป็นตัว image ครับแบบนี้ เห็นไหมครับ จะ dot image ไปแบบนี้ เมื่อไรก็ตามถ้าสิ่งที่ทำงานจะทำการโยนค่านี้ออกมา นั่นหมายความว่า string ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ path ตัวนี้ทั้งหมด ดูดูจาก Postman ดีกว่านี้จะชัด นี่ไง มันมีค่ากับ path ตัวนี้ทั้งหมดเลย ทั้งก้อนเลยแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ ต่อไปครับ master ต้องมาทำการตัดคำก่อนครับ ดูนะครับ จะต้องการตัดข้างหน้าข้างหลังครับ แล้วก็เอาค่าแค่ array หนึ่งออกมาครับ ดู มันจะกลับมาที่นี่ ง่ายมากครับ เอา cursor วาง ฉันประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ฉันประกาศตัวแปร อ่า stri string ครับ มันต้องชื่อมันว่าผลลัพธ์แล้วกัน result ผลลัพธ์ มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ stri string ครับ แล้วก็ dot su ครับ substring ตำแหน่งที่หนึ่ง คอมมา แล้วก็ stri string dot l ครับ length แล้วก็ลบหนึ่ง อย่างนี้ครับ แบบนี้ ตัวนี้มันมีความหมายว่าอะไรครับ มันต้องทำการตัดคำไง คุณดูนี่นะครับ มันต้องขออนุญาตให้มันใหญ่ๆหน่อย ดูนะครับ ตอนนี้คำคุณเป็นแบบนี้ คำคุณเป็นแบบนี้ นี่ครับ ปั๊บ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  ดูนะ คำคุณเป็นแบบนี้ นะครับของคุณจะมีสี่เหลี่ยมข้างหน้า และข้างในเนี่ยมันจะเรียกว่า item ด้วยกัน item item ตัวที่หนึ่ง I T E I I T E M item ตัวที่สองมันต้องพิมพ์ผิดนะตัวทีว่ะเดี๋ยวนะ I T อย่างนี้ item I T item ตัวหนึ่ง item ตัวที่สองนี่ครับไอตัวสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยคือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือขนาดของมันครับนี่มันมีอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีช่องว่างด้วยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตรงนี้คืออะไรครับ ฉันจะเอาเอานี้ออกไปก็คือ สิบสี่ลบหนึ่งนั่นเอง ไม่งงนะ คือฟังก์ชันการตัดคำไงนะครับ ฉันต้องการอ่าเนี่ยถ้าฉันต้องการเอาค่าเนี้ยนะครับ ดูนะครับ ให้เห็นไอเดียนะครับ แบบนี้ ฉันตัวนี้เท่ากับ สมมติว่ามันจะชื่อว่า test test นะครับ แล้วก็นะครับ string string แบบนี้นะครับนะครับ test อย่างนี้นะให้เห็นไอเดียนะครับ semicolon นะครับ แต่แล้วมันได้เอาค่าของตัวนะครับ test test dot sub sub string string นะครับปิดการปิดเปิดนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ จนถึงดูนะครับ นี่คือหนึ่งใช่ไหมครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกตำแหน่งที่หกแบบนี้นะครับอ่าเพราะเพราะหกมันต้องตอนตอนที่หกนะครับ นั่นหมายความว่าแล้วก็ semicolon ไปแบบนี้นี่เขียนครบครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับ ค่าที่ได้เนี่ยมันก็คือค่าของตัว it item item หนึ่งแบบนี้นี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้เห็นไหมครับนะครับมันจะโชว์ค่าเป็นค่าแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะนะครับอ่ะมาดูต่อครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราการทำการตัดคำแบบนี้ไปต่อนะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการเอาค่าของตัว lit list นะครับ น้อยกว่ามากกว่า เดี๋ยวให้เป็นตัวสอน string ครับนะครับมาสเตอร์ตั้งชื่อมันว่า control space ครับ strig s string แบบนี้ครับ มีค่าเท่ากับผลลัพธ์ result ตัวนี้ มาทำการ dot นะครับ split ครับ ให้มันทำการตัดคำไง split เลยครับ ฉันทำการ split comma ครับแบบนี้ ตัวนี้มันมีความหมายว่า อย่างเช่นตัวตัวตัวเราเนี่ย ถ้าฉันทำการใส่ค่า test ตัวนี้หนึ่งแล้วก็ขนาดของมันครับ ก็คือ test test นะครับ test dot length length dot length แล้วก็เอามาลบหนึ่งเนี่ย สิ่งที่คุณได้เนี่ย คุณจะได้เพียงแค่ตัวนี้นะครับ คอมมาแล้วก็ item item สอง เห็นไหมครับ มันจะตัดแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้าข้างหลังคำ แต่แล้วที่ถือว่าเป็น string ใช่ไหมครับ มันจะเอามาทำการ split มันเนี่ย split เนี่ยมันก็จะได้ค่าเป็น array แบบนี้ครับ จะมาเป็นค่าเป็น array แบบนี้นั่นเอง ไม่งงนะ ไม่งงนะนะครับ เพราะว่ามันทำการหาคอมมาไง มันก็ทำการ array ชุดที่หนึ่งชุดที่สองแบบนี้ ต่อไปนะครับ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเสร็จปุ๊บ มาสเตอร์จะให้มันทำการ return ค่ากลับนะครับ ฉันก็จะ return ตอน return ค่ากลับเนี่ยนะครับ เราเริ่มทำการประกาศตัวแปรครับ นี่คือส่วนของนะครับปั๊บปั๊บนะครับ stri string ครับเรียกว่า ยู อาร์ แอล นะครับ มีค่าเท่ากับ สิ่งแรกครับ มาสเตอร์ต้องอ่าน มันจะอ่านค่าออกมาเป็นตัวนี้ slash product ใช่ไหมครับ นะครับ ต้องเอา domain name มานำก่อนนะครับ domain name มานำก่อน มาสเตอร์ก็จะเอาค่าของตัวมือนะครับปั๊บปั๊บนะครับจะก็เอาค่า dollar sign นะครับ ปีกาปิดเปิดครับ ของอะไรครับ dollar sign ปีกาปิดเปิดของ เดี๋ยวนะ ชื่อว่าตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊ก myc constant constant นะครับ dot domain นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย slash ดูนะครับ ของ master เนี่ย ตำแหน่งรูปภาพมันอยู่แบบนี้ ให้ดูไอเดียนะครับ ฉันขอดู Explorer นะครับ เราเก็บไว้ในสิ่งที่ชื่อว่า htdocs นะครับ แล้วก็ htdocs นะครับ แล้วก็ชื่อว่า shopping อะไรอย่างนี้ไงนะครับเห็นนะ รูปภาพอยู่ใน product นั่นหมายความว่ามันต้องต้องต้องอยู่ใน shopping mall ก่อน แล้วก็มาที่นี่นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราก็ทำการใส่ค่าตำแหน่งผ่านเนี่ย จะมี domain name ด้วย S S O P เอ๊ะ P กี่ตัววะมันครับ S S O P P P สองตัว shopping mall นะครับ ให้มันเหมือนนะครับ S O P I N G ping M A L L mall นะครับ shopping mall อย่างนี้ เอ๊ะอย่าพึ่งนะครับ ปั๊บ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 เสร็จแล้วสอเสริมมิคลอนด้านหลังก่อน อย่าพึ่งนะครับ shopping mall อันนี้คือ domain name ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย อันนี้มันมี slash อยู่แล้วนะครับ ต้องไปใส่เพิ่ม เพราะสินค้าเราได้เนี่ยมันมี slash อยู่แล้วฉันก็ตามไปเลยครับ ตามด้วย dollar sign ปีกาปิดเปิดครับ dollar sign ของอะไรครับ ของปีกาปิดเปิด ฉันจะเอาค่าของตัว stri string ครับ มี s array ตำแหน่งที่ศูนย์เพราะฉันต้องการรูปแรกไง รูปอื่นเนี่ยสี่ ห้า R สอง สาม สี่เนี่ยไม่เอามาเล่น เอารูปแรกมาเล่นนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ return ค่ากลับ return ค่ากลับเป็นนะครับ ยู อาร์ แอล แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะ return กับ ยู อาร์ แอล นะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตลอง run ดูก่อนว่ามันรูปมันออกหรือเปล่าครับ โดยการนะครับ ฉันจะทำการสั่งนะครับ restart มาหนึ่งที แบบนี้ restart มาหนึ่งทีนะครับ Image Network จะทำการนะครับ ส่งนะครับ อ่า string ออกไป และให้ได้ string กลับมาเหมือนกัน แบบนี้ ลองดูครับ ดึงโป๊ะ ขออนุญาตดูก่อนนะครับ มันจะเตอร์ยังไม่ได้หลอกเทสนะครับ กดโชว์ครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้อง คุณน่าได้แบบนี้ นะครับ ปั๊บ ลองมาโหลดหน่อยสิ เห็นไหมครับ มันจะโหลดรูปภาพมาโชว์ข้างล่างแบบนี้แหละ ง่ายๆ ไม่งงนะ ดูขนาดเด็ก มันก็จะได้ค่าต้องการด้วยนะครับ แต่เราขออนุญาตกำหนดขนาดหน่อยดีกว่าว่า รูปมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้มันจะดูแล้วงงครับ มาสเตอร์ขออนุญาตกำหนดขนาดความสูงหน่อยนะ มาสเตอร์จะมาอยู่ที่สิ่งนี้ ตรงคอลัมน์นะครับ ก็จะมีใจเย็นนะครับ มาสเตอร์จะเอาตรงโชว์จะมีส่วนตรงนี้ นี่คือ title นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ คอนเทนเนอร์ตรงนี้ คอนเทนเนอร์กำหนดความนี่ครับ กว้างเท่ากับ มาต้องการทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ cursor วาง กำหนดค่า h มา ความสูงครับ ก็คือ constraint เหมือนกันครับ dot max แต่ไม่ใช่ max height นะครับ เป็น max width เหมือนเดิม มาทำการ star กับ ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการกด reload ไป แบบนี้ครับ คุณก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา แต่พอกำหนดค่านี้ปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าด้านล่างมันจะ error เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า คอลัมน์ตัวนี้มันเกินไป อย่าพึ่งนะ อ่ะ มาเตอร์เปลี่ยนว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เนี่ย ความจริงมาเตอร์น่าจะไปล้อไปตัว network image นี้มากกว่า เดี๋ยวนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ฉันกำหนดที่ image ตัวนี้ครับ ที่ image ตัวนี้ อย่าพึ่งนะจ๊ะ มาสเตอร์จะทำการไปล้อม image ตัวนี้ครับ เอา cursor วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ อือฮึ เดี๋ยวนะ ความจริงคอลัมน์มันล้อม อ๋อ รูปภาพอยู่ในคอลัมน์ตรงนี้ cursor วางครับ หลอดไฟครับ ล้อม image นี้ด้วย คอนเทนเนอร์ เห็นไหมครับ แล้วก็การใส่คอมมาไว้ แล้วก็คอมมาไว้ แล้วก็คอมมาไว้แบบนี้นะครับ คลิกขวาเปิด document นะครับ คอนเทนเนอร์ครับ กำหนดค่าของความ มันจะกำหนดความสูงมาเลยว่า นะครับ ตัวเนี้ยไม่ต้องสูงมากครับ ฉันสูงที่ constraint ครับ นะครับ แล้วก็ dot max width ครับนะครับ มีค่า star นะครับมันต้องกำหนดให้มันเล็กลงหน่อยครับ ก็คือ ศูนย์จุดสาม พอ ลองดูนะ ศูนย์จุดสาม ดูดิมันโอไหมนะครับ คุณน่าจะได้แบบนี้นะครับ รูปภาพก็จะย่อมลงมานั่นเองแบบนี้นะครับ แต่ว่ามาเรียกว่าขอ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ศูนย์จุดสี่ ลองดูว่ามันเกินไหม ไม่น่าจะเกินนะ นะครับ พอคุณได้มาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือสิ่งนี้ครับ Master Cursor วางอยู่ใน เราเห็นว่ามันจะชิดด้านบนนะครับ Cursor มองตรงคอนเทนเนอร์ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ฉันกำหนดให้ เอ็ม เอ Message Alignment เป็น M ใหญ่ A I N Message Alignment แบบ Space Around แปลว่าให้มันนะครับ แบ่งคนละครึ่งครึ่งแล้วก็วางตรงกลางๆนั่นเองแบบนี้ มันก็จะอยู่ตรงกลางๆแบบนี้ ไม่งงนะครับ เสร็จแล้วฉันต้องการให้รูปภาพของฉันเนี่ยชี้ทางด้านซ้ายเท่านั้น คลิกขวา Format Document Cursor วางที่คอลัมน์ครับ ฉันก็ เอ็ม เอ Message อ่ะต้อง class ซี อาร์ Cross Axis ซี อาร์ Cross Axis Alignment แบบ Start นะครับ แล้วก็กดหลอดไฟไป มันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้ ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะชิดซ้ายเองง่าย ๆ แบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ คนก็เห็นเป็นรูปอาหาร รูปที่มันแนวตั้งไง รูปที่มันแนวนอนไง ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ขยับคลาสต่อ แต่แต่มาสเตอร์คิดอย่างนี้ครับ มาสเตอร์ต้องการกำหนดค่า width ตัวนี้ด้วยว่า สูงอย่างไม่พอครับ ฉันต้องการให้มีนะครับ width ตรงนี้ขอเป็นความกว้างด้วย ใช้ขอ W ครับความกว้าง อยู่ที่ con ครับ constraint ครับนะครับ dot max width ครับ star นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เฟซไปครับ คุณน่าจะได้แบบนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ แต่ต้องการมีขอบเขตแบบนี้ให้ได้ก่อน แต่มันต้องการให้รูปภาพของมาสเตอร์เนี่ยนะครับ มัน มันมีขนาดที่จะ คือให้มันสวยหมดอะเพราะว่าแนวตั้งแนวนอนให้มันมีไซส์เดียวกันครับ มาสเตอร์ก็จะกำหนดค่าของตัว box fit ครับ cursor วางนี้นะครับ ใส่สิ่งที่ชื่อว่า R F นะครับ fit แล้วก็ box box fit box fit แบบ contain ก็คือแบบนี้ที่เราเห็นครับ มันจะย่อภาพแล้วใส่เข้าไปใน cover นั่นได้แล้วเลือก box fit แบบ cover ครับมันก็หมายว่าให้มันนะครับกางเต็มตัวไหนเกินให้ตัดทิ้ง ดูครับ คุณจะพบว่ารูปภาพเนี่ยมันก็จะกว้างเต็มแล้วมันก็จะดูดีหมดทั้งหมดนั่นเองแบบนี้ ง่ายๆ ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ ทีนี้เพื่อนเรากด reload ใหม่ครับ นะครับ แล้วก็ดูใหม่นะครับ ปั๊บนะครับ กด สิ่งที่เกิดขึ้นที่มาสเตอร์ไม่ happy ครับ ก็คือสิ่งนี้ ดูนะครับ ดูโป๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปภาพเสียเวลาโหลดครับ เอาเฮ้ย มันต้องโหลด มันต้องเสียเวลาโหลดแล้ว รูปภาพมันใหญ่นี่ แต่ถ้ามาสเตอร์เปลี่ยนแผนใหม่ว่าในขณะที่โหลดเนี่ย มันมีติ้วติ้วหน่อยได้ไหม ให้มันมีติ้วติ้วติ้วบอกว่า เฮ้ย กำลังโหลดรูปภาพอยู่นะพี่ รอแป๊บนึงเดี๋ยวน่าจะได้ มันจะได้ฟีเจอร์แบบนี้ทำไงครับ มันจะไม่ใช้ Image Network ละ มันจะไม่ใช้พี่คนนี้ละ มันจะเปลี่ยนแผนครับ จะไม่ใช้ Image Network ครับ มันจะใช้ plugin ตัวนี้ครับ ทุกคนตามใจมาสเตอร์ครับ ไปที่ pub dot dev ดูนะครับ มาสเตอร์จะทำการเถอด้วยการ pub pub dot dev เสร็จแล้วมาสเตอร์จะทำการไปหาแพ็กเกจที่ชื่อว่า ซี เอ นะครับ ชื่อว่า Cache Network Image ตัวนี้ พิมพ์ครับ Cache Network Image นะครับ ตัวนี้นะครับ กดที่ Cache Network Image ครับ มาสเตอร์จะใช้ตัวนี้ครับ มาสเตอร์ว่ามันเก่งดีนะครับ สิ่งแรกครับ ดูที่เวอร์ชันก่อน เวอร์ชันนะครับ ดูครับ สามศูนย์หนึ่ง ของมาสเตอร์เนี่ยนะครับ มันบอกว่าใครจะใช้เวอร์ชันนี้นะ เฮ้ย นายต้องมี เอส ดี เค Dart อยู่ที่เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งสอง เป็นต้นไป เอ๊ะ แล้วเราใช้ใช้เวอร์ชันอะไรล่ะ ง่ายมากครับ กลับมาดูที่นี่ ตรงนี้จะมีคำว่า Terminal อยู่นะครับ คุณพิมพ์คำสั่งชื่อว่า flutter flutter D O C T O R แล้วก็ลบ V คุณสามารถดูได้ว่าชีวิตคุณใช้ Flutter เวอร์ชันอะไรจากตรงนี้ เป็น Terminal นะครับ กดดู ดูนะครับ นี่ไง คอมพิวเตอร์ใช้เวอร์ชัน Dart อยู่ที่ สาม สอง หนึ่ง สาม นั่นหมายความว่ามาสเตอร์อยู่เหนือมาตรฐาน ฉันอยู่เหนือตัวนี้ครับ สองหนึ่งสอง นั่นแปลว่ามาสเตอร์ใช้ตัวนี้ได้ ก็กดเขาครับ แล้วคุณก็แค่ไปที่ installing นะครับ แล้วก็ drag ตัวนี้ไว้ ฉันต้องการใช้เขาครับ drag มา กด Ctrl C Copy ไว้ กลับไปหา V Code นะครับ มาสเตอร์อยู่ที่ pubspec dot yaml นะครับ ติดตั้ง library ตัวนี้เข้าไปก่อนครับ pubspec dot yaml นะครับ แล้วก็ cursor วางอยู่ตรง เห็นไหมครับ จะมี share preference ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวครับ ฉัน cursor Ctrl V แล้วกดลูกศรลงดินครับ เพื่อให้มันทำ flutter package รอนะครับ นะครับ ปั๊บ นะครับ ที่ output เนี่ย ที่ตรง output เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ รอจนเสร็จครับ ถ้าขึ้นโค้ดศูนย์ถือว่าบิงโกครับสำเร็จ ถ้าเป็นโค้ดหนึ่งต้องต้องต้องลดเวอร์ชันลงมา หรือหาเวอร์ชันที่มันที่มันที่มันไม่ทะเลาะกับปลั๊กอินตัวอื่นนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาสเตอร์สามารถที่จะทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มาสเตอร์ก็ทำการสั่งหยุด ให้จำเลยว่าถ้าคุณทำการติดตั้งตัวแพ็กเกจเนี่ยให้หยุดแล้วก็ค่อยรันใหม่หนึ่งที ดูด้วยว่ามันทะเลาะกันไหม แค่นี้ครับ อ่า ถ้าคุณอยู่ที่หน้า วาย เอ็ม แอล เนี่ยจะรันไม่ได้ครับ คุณต้องอยู่ในโหมดที่เป็น dot dart อยู่ที่ dot dart นะครับ แล้วค่อยรันใหม่ เพื่อ debug ใหม่ครับ รอจนเสร็จครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ในขณะรอที่ใครไม่ทันรอนะครับ รอรันจนเสร็จก่อน แป๊บเดียวครับ รอนะครับ แป๊บหนึ่งครับ มันจะชอบ Crash Network Image ตรงที่ว่ารูปภาพที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับ ในขณะที่โหลดเนี่ยมันจะมีเราสามารถกำหนดได้ว่าให้มันทำงานโชว์ติ้วติ้วติ้วได้จำได้ไหมครับว่าคุณเคยทำ widget ที่ชื่อว่า Show Progress อยู่ Show Progress จะเอา Circular Progress Indicator ติ้วติ้วติ้วมาโชว์ไงแบบนี้นะครับนะครับแต่แล้วเสร็จแล้วไอ้รูปภาพที่คุณโหลดลงมาเนี่ยถ้า ยู อาร์ แอล เนี่ยมันไม่สามารถแสดงภาพรูปภาพได้นะครับ ยู อาร์ แอล อาจจะผิดหรือเซิร์ฟเวอร์ล่มไปแล้วเนี่ยมาสเตอร์สามารถหาภาพสำรองไปโชว์ได้ครับ นั่นเองครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไปรอมันรันจนเสร็จก่อนนะครับสมมติว่าจะเอาภาพสำรองไปโชว์นะครับ มันก็จะเอาภาพจะมาจาก Image พวกนี้ เดี๋ยวนะหาหาก่อนหาก่อน Image ตัวนี้ครับ มันจะมีภาพอยู่มีอวตารนะครับ นี่เป็นรูปอวตารใช่เปล่านะครับ อันนี้คือ Image หนึ่ง รูปอะไรเนี่ย ตัวนี้นะครับ Image อ่า เอารูปนี้ก็ได้ Image หนึ่ง Image สองพวกนี้เอามาโชว์แทนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ โอเค รอก่อนครับ รอเขารันจนเสร็จก่อนวันนี้เราเปิดโปรแกรมเยอะครับ มันเลยรันช้าหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับชวนละสำหรับใครที่นะครับไม่ทันยังไงเนี่ยนะครับหรือติดขัดอะไรเนี่ยนะครับให้คุณนะครับถามมาสเตอร์ที่ Facebook ได้นะครับหรือว่าที่ ไลน์ ก็ได้ แต่ถ้าว่าคุณอายที่ยังไม่กล้าถาม คุณสามารถไปที่สิ่งนี้ครับ ไปที่ github dot com เนี่ยนะครับไปที่ github dot com เนี่ยแล้วคุณก็มาที่ตรงนี้นะครับพิมพ์คำว่านะครับ git github hub dot com ตัวเนี้ยนะครับหารนะครับ mastr master อึ่งนะครับแล้วก็หารนะครับ master ung อึ่งแล้วก็หารนะครับ sshop shopping mall ตัวเนี้ยครับนะครับ github dot com ตรงนี้นะครับหาร นะครับ github dot com master อึ่ง slash shopping mall คุณสามารถไปดูโค้ดที่ flutter สอนไว้อยู่ที่ได้ หรือจะ git clone ลงมาก็ได้ หรือ copy แปะเป็นบางส่วนก็ได้แบบนี้เนี่ย lib เห็นไหมครับเนี่ย lib นะครับไปที่ state เนี่ยลองเล่นดูนะครับเนี่ยไปที่ state เมื่อกี้ตอนนี้เราทำอยู่ที่ตัวชื่อว่า state เอ๊ะไม่ใช่ดิ body ดินะ ตอนนี้ทำอยู่ที่ตัวชื่อว่า body นะครับ ที่ชื่อว่านะครับ show product seller แบบนี้ เขียนมาง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ ดูที่ว่าได้ยัง อ่ะ มาละ ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ มาสเตอร์จะเล่นอย่างนี้ครับ มาสเตอร์ทำการกดนิ้วมา ดูนะครับ แล้วก็ดูตัวนี้ครับ show product ดูนะครับ พอจะโหลด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ วินาทีเนี่ยนะครับ เอาใหม่ครับ มาสเตอร์ไม่ใช้วิธีนี้ มาสเตอร์เปลี่ยนแผนใหม่ ฉันก็มัน B ไป ดูนะครับ ตรง image network ตรงนี้มาสเตอร์เปลี่ยนแผนครับมาสเตอร์จะเก็บนี้ไว้ก่อน อ่านนะเดี๋ยวเพิ่งนะครับ create ตรงนี้ ฉันขอรูปภาพนี้เก็บไว้ก่อน กด Ctrl X ไว้ ฉัน network ตรงนี้ครับ แม่มันลูกมันนะครับ เอาออกไปเลยครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ฉันต้องการใช้ตัวชื่อว่า C A S S นะครับ I ครับ cat network image เอ๊ะเพิ่งนะ C A C S C A C S cat network image เจอละ ตึงโป๊ะแบบนี้นะครับ คอนเทนต์ครับ cat network image เอาแบบมีวงเล็บนะครับ มันจะถามตัวแรกเลยว่า ยู อาร์ แอล คืออะไร มันต้องการค่าเป็น string นะเฮ้ย เห็นไหมครับ คุณก็แค่ Ctrl V ครับ เอาตัวที่คุณได้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ คลิกขวา format document ใหม่ ต่อไปครับ ทีนี้ไม่ต้องการใส่ค่าของตัวนะครับดูส่วนที่ถ้าถ้ามันโหลดไม่ได้ head ก่อน เขาว่าเรื่องนะจำไม่ได้ครับ มันชื่อว่า cat network image นะครับ page holder p page holder page holder คือ control ครับ เลือก ยู อาร์ แอล ไปแบบนี้นะครับ บอกว่าถ้ามันโหลดไม่ได้เนี่ย จะเอาอะไรมาโชว์นะครับ โหลดแล้วจะเอาอะไรมาโชว์นะครับเดี๋ยวนะครับ มันจะเอาค่า มันก็จะเอาค่าตัวนี้ ถ้าโหลดไม่ได้ Ctrl Z ก่อนนะครับ page holder นะครับ ถ้าโหลดไม่ได้ Ctrl Paste ไป จะเอาตัวไหนมาโชว์ครับ ฉันจะเอา S S O W show อ่า P progress มาโชว์ครับ ในขณะที่กำลังโหลดอยู่เนี่ย โหลดคอเนี่ย ให้โชว์ติ้วๆไปแบบนี้ แต่ถ้าโหลดไม่ได้ล่ะ error widget Ctrl Paste ครับ แต่ถ้าโหลดไม่ได้ล่ะนะครับ จะเอาอะไรมาโชว์ ฉันจะเอาค่าของตัว จะพึ่งนะ มันได้จำได้ว่าคุณมี widget ที่ชื่อว่า show image อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เห็น show image นี่ไหมครับ โดย show image เนี่ยจะต้องทำการส่งค่า path ของภาพมา ดูนะครับ วิธีการง่ายมากครับ มันก็จะเอาตัวนี้ มัน b นะครับ ฉันก็จะทำการ show image นะครับ ตำแหน่ง path ครับก็คือ myc constant มันจะเอารูปภาพรูปรูปที่หนึ่งก็ได้ มาเล่นแบบนี้ ดูนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองกด restart หนึ่งที ดูใหม่นะครับ restart หนึ่งทีก่อนนะครับ ดูนะครับ ฉันกดดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ง กดไปครับ โหลดเสร็จหนึ่งอ่ะเห็นไหมติ้วๆมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหมเห็นไหมภาพก็ขึ้นมาสมบูรณ์แล้ว แต่เอ๊ะ นี่มันเป็นแบบ contain นี่ เราเราต้องการเป็นแบบ cover ใช่ไหมครับ ฉันจาก cursor วางใช้คำว่า fit ครับ เห็นครับ ใช้คำว่า fit นะครับ แล้วก็ box box fit แบบ cover ก็คือให้รูปภาพมันกางเต็ม กด restart ใหม่สิได้ปะเอ่ย เห็นไหมครับ รูปภาพก็จะกางเต็มแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าคุณดูนะครับ กดตัวนี้หนึ่งที สาม สอง หนึ่ง ไปปุ๊บ มันก็จะนี่คือภาวะโหลด โหลดเสร็จก็ได้ นี่มันโหลดใน cache เนี่ยมันก็เลยไวหน่อย แค่นี้เอง ไม่ยากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะได้ ตอนนี้เราสามารถที่จะการเอารูปภาพมาโหลดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะทำพวก icon button มาคลิกเล่นกันนะครับ วันนี้ไม่ต้องขออนุญาตเบรกก่อน ไม่อยากให้วิดีโอยาวมากนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ